เบิ่งกันครับพี่น้องมีพามาเอาปลาครับพี่น้องสวัสดีครับ พ่อกันน้ำเสากับบ่าวเล็กครับนี่พามาเอาปลาน้ำไหลพี่น้อง
บ้านไหน
น้ำมันไหล ไอ้ชลประทานลงมาครับปลามันลงมาที่นี่ เพราะว่าพ่อปลาในไงสองโตครับ
เอาเคยจะเอาไป
พ่อปลาในไงสองโตแล้วเอาน้ำเอาแหกันแล้วก็เจ้าแหครอบนี่ครับ
ไหลลงมา
ปีที่เดียวผมเอาได้6-7 โตแล้วครับ เพิ่งปีนี้ผม เห็นมาบางหนึ่ง
โอ้เนี่ยน้ำอะไรเนี่ย
หันมาซองไฟเห็นครับ
พูดมาดิ
ว่าลุงอยู่เดี๋ยวเจ้าแหครอบเอาครับพี่น้อง ป่าเบิ้งนะครับเดี๋ยวไทยเบิ้งครับเดี๋ยวแหไปกันนี่ก่อน เนาะ ถ่ายมาเห็นคนเด้อ
มันเห็นสองตัวก็ตัวเดียว
ไป
โอ้ปลาไหลแน่
นี่นี่ละ
แม่ขึ้นลงกระโดดดิ
ฮะ
โอ้ปลาคอปลาคอ ปลาคอปลาคอ
นี่หมอหน่อยเต็มว่ะ
เจ้าข้างไหน
มาไหนก่อนเลยนะ
พยานน้ำท่วมก่อน
เนี่ย นั่นแหละ มันโดดทางมันไหลลงมันน้ำเลิกหมดเลยมันลง แล้วก็อยู่ในท่อเด้อ
นี่ท่อกับเก๋
หืม
ไอ้เห็นคนดูลูก
เห็นทั้งสามคนเลย
อย่าเดินมั่วนะลูกเดินมั่วตกท่อเด้อ
เดินมั่วตกท่อ ยัง
ของมันจะควายไป
เดี๋ยวว่ายืน ยืนเลย
โอ้ปลาขาวหน่อย
<laughs>
โอ้ โอ้อย่างเดียว ว้า
ระวังโทรศัพท์ตกน้ำนะลูก
ไม่ใช่
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์เล็กหนูอ่ะ
พอ โอ้ถือกันจะได้ว่าเขาพอ
ลุงเล็กกับพ่อกับลุงแม็กแยกกันหนูเลยต้องหันกล้องไปทางอื่นเลย หันกล้องไปทางอื่นที่คนอยู่
ยัง
ไปแล้ว
ยังโอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ไป
โอ้
ลุงเล็กลุงเล็ก
เนี่ย
เนี่ยนะคะเมื่อกี้มีคนจมน้ำค่ะ
แม่เอาไปตามไปไหนวะ
นี่วันนี้
ไป
ไงเขาเนี่ย
ไปเลยไปเลยแค่ไปไปเลย
ไปอย่างนี้นะ
เหมือนจะได้ปลาตัวใหญ่นะคะ
อุ้ยครับผม
เฮ้ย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 
มันเห็นของ เฮ้ย
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ นะคะ ปลาตัวใหญ่มาก
เฮ้ยเนี่ย
โอ้ย อยากแต่กูอยากไป
เจอของใหญ่
อยากเจอของใหญ่
มาถ่าย ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้ว ไงครับ
ช่วงล่างไม่ยากหรอก เมื่อท้องตั้งเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย
แล้วพี่น้อง
เนี่ยมานานกันอยู่
ไอ้
เดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยว
หนาวไหม
ไม่หนาว หนูไม่ได้ลงน้ำ
ลอง เอา เดี๋ยว
ไปกระสอบเลย มึงลงเฟซไปทั่วจะลงเด้อ
นี่
ไหนมาดีอ่านะ
ใหญ่กว่าขาลุงใหญ่กว่าขาลุงเล็กอีกอ่ะ
โอ้30 โลนะ
รู้ว่ามันยังไม่ตายอ่ะ ขับเย็นนะแต่
ผมเชียงไว้นี่ เอาเชียงไว้นะ
เนี่ยเดี๋ยวขับไปใน
ต้องมีคนมาวะดูด้วย
ฮะ
ผมว่ามันต้องมีคนมา
ไปมา
คนจะมาเบิ่งหมองเชื่อเขา
มาก็ไม่มีปัญญาเอาเนาะ เอามาได้เยอะรถ
เดี๋ยวปิดไว้ก่อน
ปิด
เว้ยเฮ้ยมีปากกู
เฮ้ย โอ้ยเราครับพี่น้อง
เนี่ยเราได้จับมาทำน้องเขาดอกว่า
ใหญ่เจ๊
เอาไว้ยังไงหรอ
ได้แล้วครับพี่น้อง เอ้ยตัวครับพี่น้อง งาม
มาแล้วผมพาคนเดียวกู
มันเตี้ยยังไงมันเตี้ยเอาละ มันตัวเมีย มันทำตัวยาว โอ้ยตีเขา
เนี่ยกูเตะปาก
เขาก็เลยสิว่าป่าเอามาปล่อย
ว่าแต่การก็หาใช้ก็เป็น ห้าตัวเขาลา เอ๊ะอยู่ น้องอยู่นะ
นี่เอาดิ เดี๋ยวแต่แหกูยกมาดึงแหไว้ก็ไม่ทันมันจะน้ำพัดเลยโอ้
เอ้ยก็เหยียบหัวมาเลยก่อนหินอุ้ยปาก แรกแรกหาเลี้ยงมาเปียกเยอะ
ไส้เดือน ห้า ห้าไส้เดือน
โอ้ยครับสิ
โอ้ไม่ยัง เรียบเลย
ไส้เดือน
เอ๊ะ
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวแรก
นี่ตัวอ้วน
ก็ตัวน้อยจังวะ
โอ้ก็น้อยเลยน้ำมันก็ตุ้มนี่ล่ะที่ได้ไป
ว้าย ปีอยู่นี่
มา
มันซ้ำๆปีก่อนเลย
เออ มันใหญ่หรอก
ยอด
บ่เสียนี่บอกให้หาแข่งหลาบบ่เสียนี่ เฮ้ย
แซ่บแล้วครับของแซ่บแล้ว
ต้องมากูนี่แหละ
เสียไหล
เอ้ยบรรยากาศ น้ำมันตกลงนี่ครับปลามันตกลงนี่นี่ น้ำมันไหลลงท่อ ปลามันมานี่มันเลยมาตกลงนี่ครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง อันนี้อ้อขี่ครับ นี่ลาบครับอันนี้ลาบ
ต้มครับ
อันนี้ต้มครับปาดพุดา
เอิดแล้วแซ่บคัก
เสียบคักครับ
แซ่บคักแซ่บเน่ บ่กล้าถ่ายตอนกินย่างกระเจ้า
ย่างกระ
ย่าง
เจ้าอยากนำบ่
ครับย่างกระเจ้าอยากนำ
เสียบไรครับ
จะเอาแต่หัวไปตก
เป็นไข่แล้วมันอ่อนอยู่มันเลยบ่ทันได้